สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันก็ไปในช่วงแรกของมื้อวันที่ 6 เดือนพฤษภาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากหลวงพ่อสุค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทาง ตำลาวนะคะพี่น้องคะแนวทางของหลวงพ่อสุงวดที่ผ่านมานะคะ หลวงพ่อเราให้วิ่งรูด574นะคะ เขามาเป็นโตวิ่งรูด7นะคะพี่น้องคะแล้วก็เลขวิ่งนี่มี6กับ2แต่ว่าหลวงพ่อเราบ่ได้จับคู่62ให้นะคะพี่น้องคะแล้วแนวทางของหลวงพ่อนะคะแล้วเขา7997นะคะพี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะแอดก็ได้ติดตามให้นะคะสำหรับแนวทางของหลวงพ่อสุนะคะตำลาวพี่น้องสำหรับคลิปนี้แนวทางของหลวงพ่อค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะหลวงพ่อ
พูดแล้ว อ้าวเจริญพรนี่ดา
เบิ่งแล้วรวยค่ะ
เบิ่งแล้วรถ เมื่อนี้ก็หลวงพ่อก็ได้
ค่ะ
<laughs> นำตัวดีมาให้เขาละ
ค่ะ
วัดบางหันมันก็เขาอยู่เลขหลวงพ่อมันบูมันบ่เข้าเนาะ
เข้าอยู่ค่ะหลวงพ่อคะ
เมื่อนี้ก็วันที่ วันพุธที่7บ่
แม่นค่ะ
วันพุธที่7พ.ศ. 68
ค่ะ
เมื่อนี้หลวงพ่อที่ให้วิ่งโลดเด้อวิ่งโลด FC ทั้งหลายที่เขามาเบิ่งคลิปของแอดเบิ่งแล้วรวยอีหลาเนี่ยก็
ค่ะ
วันนี้ขึ้นว่าที่ปังเลยนะวันนี้เขาเลยนะจับคู่นะ
ค่ะ
<coughs> อ้าววิ่งโลดได้ล่ะเด้อ
ค่ะ จ้า
วิ่งโลดมี6กับ4กับ8 3ตัวมา2ตัว
ค่ะ
วงกลมที่6กับ4
ค่ะ
ตัววินมันมี93
93ค่ะ
7 7 2 1
93721สิคะ
นี่5ตัว
ค่ะ
บานี้จับคู่
ค่ะ
4 6
46ค่ะ
8 9
89ค่ะ
6 8
68ค่ะ
9 6
96ค่ะ
5 4 2 4
5424ค่ะ
7 8 7 9
7879ค่ะ
ทั้งเบิดนี่8คู่ละ
ค่ะ
ทั้งเบิดนี่8คู่ บัดนี้ก็ เอาเลข3ตัวอย่างน้อยบ่
ได้ค่ะ
เลข3ตัวนี่กันสิมี 4 478
478ค่ะ
478แล้วก็468
468ค่ะ
479
479ค่ะ
479แล้วก็496
496ค่ะ
นี่สี่คู่ล่ะสี่นี่สี่หลัก
ค่ะ
นี่สี่ชุดเนาะ
ค่ะ
4 478นั่นบ่
478ค่ะ
มีอย่างเนี้ย
มี เดี๋ยวนะคะขนาดสีเบาบ่เลยนะคะเด้อ
478
ขนาดสีอ่านบ่เลยได้บ่คะเนี่ยอ่านสองตัวพร้อม
ให้อ่านสักสามตัวก็ได้
โอ้สามตัวก็ได้เนาะค่ะ478ค่ะ
นี่อย่าง
468
468
479แล้วก็496ค่ะ
479 496
ค่ะ
496เลขที่หลวงพ่อให้สองตัวเนี่ยที่วงกลมให้เด้อ
ค่ะ
วงกลมให้ที่64 46ให้ที่ 46ให้ที่46เด้อ
46 ค่ะ ค่ะ
แล้วก็46แล้วก็89
89ค่ะ
ผมให้ที่46 89แล้วก็96
96ค่ะ
แล้วก็96แล้วเนาะ
ค่ะ
68
68ค่ะ
นี่มีเท่าไหร่มี4บ่
สี่แล้วค่ะ
มี46แม่นบ่
46 89 68กับ96ค่ะ
46 89
ใช่แม่นค่ะ
กับมีอย่างอีกกับมีอย่างอีก
อ่า 89 68 96ค่ะ
มี4เนาะ
ค่ะ
บางทีมันก็สิมานี่ละในนี่ละ
ค่ะ
มันจะอยู่ในนี่ละเลขมันจะออกแค่งวดเนี่ย
ค่ะ
ยังได้กันเข้านะเลขที่หลวงพ่อให้ซองโตเนี่ย
ค่ะ
คือว่าบ่พลาดเนี่ย
ค่ะ
อ้าวท้ายที่สุดนี่เด้อแอปเด้อ
จ้าว่า
ขออวยพรให้ FC และแอดที่หลาเบิ่งแล้วด้วยให้มีโชคมีไส้ไปพร้อมๆกันวันนี้หลวงพ่อจังได้กับเขานะตั้งเรื่องวันเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามันได้เริ่มเข้าในวิ่งในตัววิ่งรูดแล้วมันก็ <laughs> มันเริ่มเข้าแล้ว
ค่ะ
เออ เอาจังไดก็ปังปังขอให้มีโชคมีชัยไปพร้อมๆกันเด้อด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้มาอำนวยอวยชัยให้ FC ทั้งหลายได้มีโชคมีชัยทั้งอีหลายเบิ่งแอดเบิ่งแล้วรวย ให้มีทำกิจการสิ่งใดก็ทำ ในคลิปในทางทำเรื่องดำเนินการใน การทำในคลิปลงแอดลงให้เลขให้ตัวดินตัวเด่นเด่นได้
ค่ะ
FC ให้ เจริญรุ่งเรืองได้ล่ะเด้อให้ มีอาชีพการงานในหน้าที่การงานในสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าที่มีเงินมีทองมาใส่ใจให้มี
ค่ะ ค่ะ
FC เข้ามาเบิ่งหลายๆมีเป็นแสนเป็นล้านวิวพุ่นละเด้อล่ะเด้อ
โอ้ขอบคุณหลวงพ่อค่ะ สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทาง ตำลาวนะคะ จากหลวงพ่อสุนะคะ พี่น้องคะ เอาวิ่งรูดมื้อนี้นะคะ วิ่งรูด648นะคะ พี่น้องคะวิ่งรูด648หลวงพ่อเล่าเน้นไปที่6กับ4ค่ะ พี่น้องคะเลขวินนะคะ เลขวินมี93721นะคะ93721มื้อนี้หลวงพ่อแล้วจับคู่ให้46 89 68 96นะคะ54 24 78 79 4 78 4 6 8 4 7 9 4 9 6นะคะ สำหรับตัววิ่งตัวรูดเนี่ยหลวงพ่อแล้วเน้น6กับ4ค่ะจับตัวจับคู่แล้วก็เน้นมี4 6 8 9 6 8กับ96นะคะเน้นมื้อนี้เน้น4คู่4หางนะคะพี่น้องคะ บัดนี้นะคะแนวทางของหลวงพ่องวดที่ผ่านมานะคะเขาวิ่งรูด7นะคะเขาวิ่งรูด7แล้วก็เลขวิ่นนี่ก็เขาทั้ง6ทั้ง2นะคะพี่น้องคะวิ่นเขา6กับ2แต่ว่าหลวงพ่อเราบ่ได้จับคู่62ให้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเลขวิ่นน่ะมานะคะพี่น้องคะบัดนี้นะคะแนวทางของหลวงพ่อนะคะเราให้974เข้าตัวตัดเลน97เด้อพี่น้องคะเข้าตัวตัดเลน97นะคะ มื้อนี้ให้พ่อพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางของหลวงพ่อสุนะคะสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ แต่ว่าเป็นสูตรเก่านะคะพี่น้องคะเป็นสูตรเก่า แต่ว่าหลวงพ่อเราเอามาให้ รับชม ใหม่นะคะพ่อพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอพี่น้องสำหรับแนวทางตำลาวมืออื่นนะคะแนวทางของหลวงพ่อสุนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางแรกนี้นะคะแนวทางจากหลวงพ่อสุนะคะพี่น้องคะอย่าลืมค่ะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากหลวงพ่อสุค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอคซิเดขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ